สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักสิบบนงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะคะเป็นสูตรเดิมที่เดินดีนะคะแต่ว่าพองวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสามมันหลุดไปนะคะเราก็เลยไม่ได้ตามมัน แต่พอวันที่สิบหกธันวาอ่าวันที่หนึ่งธันวามันกลับเข้ามาได้อีกเหมือนเดิมนะคะงวดนี้ก็เลยจะได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางและก็เป็นทางเลือกในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับสูตรของเรานะคะในคลิปนี้เราจะให้ดูสองสูตรนะคะสูตร สูตรนี้เป็นสูตรเดิมที่เดินดีนะคะยี่สิบหกงวดยี่สิบเจ็ดงวดนะคะเข้ายี่สิบเจ็ดงวดจะคิดย้อนหลังไปจนถึงช่วงเดือน มิถุนาพฤษภาปีสองปีหกสองนะคะก็ ช่วงแรกๆมันก็เข้าก็ ก็เข้าแล้วก็สลับหลุดเป็นสะดุดเป็นบางครั้งนะคะหลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาดีตลอดนะคะก็ตั้งแต่วันที่ สิบหกมิถุนายนนี่ยังไม่เคยหลุดนะคะเพิ่งมาหลุดงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามงวด งวดนี้นะคะหลังจากนั้นงวดวันที่หนึ่งธันวามันก็กลับมาอีกนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีว่ามันจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะ ค่ะแล้วก็สูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมดหนึ่ง สอง เก้างวดนะคะเป็น ที่จริงก็ลงไว้ใน สรุปสองตัวบนงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมให้แล้วนะคะอันนี้แต่ไม่ได้แค่ไม่ได้ลงสูตรให้นะคะเป็นงวดที่ มันได้สูตรที่มันได้ห้า หก เจ็ด เก้านี่นะคะนี่ไม่ได้ลงสูตรให้ก็บอกว่าถ้ามันเข้านะคะจะได้นำมาลงสูตรให้ดูนะคะก็จะลงไว้ในสูตรนี้นะคะให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเข้าไปต่อได้อีกหรือไม่นะคะสำหรับงวดนี้สูตรนี้นะคะส่วนสูตรนี้นี่ลงไปให้คลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะคลิปที่สองสูตรที่ชนกันได้เลขตัวเดียวก็คือหกนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะแต่ว่า ในคลิปนี้จะลงให้สองสูตรนี้เรามาดูกันค่ะว่าสูตรของเราได้อย่างไรนะคะสูตร สูตรนี้นะคะให้ดูเส้นสีฟ้าตรงนี้นะคะเราใช้ หลักหน่วย ของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่สามนะคะก็จะเป็น แปดบวกหนึ่งบวก สองนะคะก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ หนึ่งนะคะเป็นเลขหนึ่งตัวแรก สูตรนี้จะมีเลขเด่นอยู่ห้าตัวนะคะก็ต่อไปเลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสอง เลขเด่นตัวที่สามนะคะเราจะบวกค่าคงที่สามก็เป็นห้า เลขเด่นตัวที่สี่เราจะบวกค่าคงที่สี่ก็เป็นเก้านะคะเลขเด่นตัวที่ห้าเราบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็นสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เราก็จะได้หนึ่ง สอง ห้า เก้า ศูนย์คือเลขเด่นของหลักสิบบน งวดวันที่สิบหก อ๋องวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะ ต้องขออภัยพูดผิดนะคะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามได้หนึ่ง สอง ห้า เก้า ศูนย์นะคะคือเลขเด่นของหลักสิบบนนะคะต่อไปงวดวันที่ ดูของ สูตร ที่สองก่อนก็แล้วกันนะคะสูตรที่สองเป็น เส้นสีแดงตรงนี้นะคะเส้นสีแดงตรงนี้เราใช้ หลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะหลักสิบคือหก บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สองคือสี่แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือห้านะคะ เป็นหกบวกสี่บวกห้าได้เท่ากับสิบห้าเราจะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้าเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะเลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็นหกค่ะเลขเด่นตัวที่สามเราบวกค่าคงที่ หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็น เจ็ดนะคะเลขเด่นตัวที่สี่เราบวกค่าคงที่สองก็เป็นเก้า เราก็จะได้ห้า หก เจ็ด เก้านะคะเป็นเลขเด่นของหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะสูตรที่สองพอไปดูแล้วก็ปรากฏปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือเก้า เก้า สี่นะคะเก้า เก้า สี่ซึ่งหลักสิบก็คือเก้านะคะหลักสิบก็คือเก้าตัวที่เราคำนวณได้สูตรนี้ก็ มีเก้านะคะ แล้วสูตรนี้ก็มีเก้า ค่ะ ต่อไปนะคะ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามเรามาดูว่าสูตรของเราทั้งสองสูตรจะได้ตัวไหนนะคะทั้งสองสูตรจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะ สูตรแรกเส้นสีฟ้านะคะเป็น หลักหน่วยของสามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือสาม บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สองคือหก แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่สามก็คือเก้านะคะ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดเราเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือแปดเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งนะคะก็เป็นเก้า เลขเด่นตัวที่สามนี้บวกค่าคงที่สามนะคะเก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสองก็เป็นเอาหลักหน่วยมาก็คือสองนะคะเลขเด่นตัวที่สี่เราจะบวกค่าคงที่อีกสี่นะคะก็เป็นหก เลขเด่นตัวที่ห้าเราบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็น เจ็ดนะคะ ก็จะได้แปด เก้า สอง หก เจ็ดคือเลขเด่นของหลักสิบบนงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามสูตร แรกตรงนี้นะคะต่อไปดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง ก็ใช้เส้นสีแดงนะคะเป็นหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเก้า บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สองก็คือเจ็ดนะคะแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือสี่ เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหก บวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบนะคะเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็นหนึ่งเลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็นสอง เลขเด่นตัวที่สี่บวกค่าคงที่สองก็เป็นสี่ เราก็จะได้เลขเด่นก็คือศูนย์ หนึ่ง สองและสี่เป็นเลขเด่นของหลักสิบบน งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะคะสูตรที่สองพอไปดูสองสูตรนี้ตัวที่มันชนกัน ก็คือ สองนะคะมีสองชนกัน แล้วก็ มีเพียงแค่ตัวเดียวสำหรับสองสูตรนี้เมื่อเรามาดูรวมกันกับสูตร ที่ลงให้ก่อนหน้านั้นคลิป ก่อนหน้านั้นที่สองสูตรลงให้นะคะ พอดีเขียนตรงนี้มานะคะ เรามาเทียบกันเลยดีกว่า สี่สูตรนะคะอันนี้เป็นสี่สูตรเลยนะคะ ตัวที่ชนกันครบสี่สูตรเนี่ย เราก็จะได้ หกนะคะหกชนสามสูตรไม่มีตัวไหนที่ชนครบทั้ง สี่สูตรนะคะมีหกชนสามสูตรนะคะแล้วก็สอง ชน สามสูตรนะคะ รองลงมานะคะรองลงมาที่ชนกัน สองสูตรก็คือหนึ่ง แล้วก็ มี สี่ มี เก้า มีแปด เพื่อนๆอย่าเพิ่งบ่นว่ามันเยอะนะคะอย่าเพิ่งบ่นว่าว่ามันเยอะก็ให้ดูเฉพาะตัวที่มันชนกันเยอะๆหรือว่าให้เลือกเอาเฉพาะตัวที่ตัวเองชอบก็พอนะคะให้เลือกเฉพาะตัวที่ตัวเองชอบก็พอ อันนี้ทำให้ดูไว้เฉยๆนะคะว่านี่คือสี่ สี่สูตรที่มันชนกันก็คือหกกับสองนะคะหกกับสองชนกันสามสูตรนะคะ ส่วน หนึ่ง สี่ เก้า แปดนี้ชนกันเพียงแค่สองสูตรก็คือ สองในสี่นะคะอ่ะเหลืออีกศูนย์ตัวหนึ่งที่มันชนกัน ที่มันชนกันสองสูตรนะคะก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีอยู่เจ็ดตัวที่มันชนกันแต่ตัวที่ชนกันสามสูตรก็คือสองกับหกนะคะเลขเด่นตาม วันพุธหวยที่ออกในวันพุธหลักสิบนะคะหลักสิบบน หก เท่าที่เท่าที่ดูย้อนหลังกลับมา ดูย้อนหลังกลับไปนะคะตั้งแต่ เดือน เดือนกุมภาพันธ์เดือนพฤษภาคมนะคะของวันปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนถึงงวดล่าสุดนะคะงวดล่าสุดของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเป็น งวดวันที่สิบหกกันยายนนะคะวันพุธนะคะเพื่อนๆท่านผู้ชมฟังนะคะวันพุธไม่ใช่ทุกงวดนะคะก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเรามั่วเพราะว่า เพิ่งเห็น หกหกหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นะคะหกหกหนึ่งไม่ได้เกิดวันพุธนะคะไม่ได้ออกวันพุธ ก็ วันพุธย้อนหลังยี่สิบหกงวดไม่มีหกอยู่ในหลักสิบเลยนะคะไม่มีหกอยู่ในหลักสิบเลยแม้แต่งวดเดียวนะคะมันมีอยู่ในหลักหน่วยนะคะวันพุธนี้ เลขหกมันอยู่ในหลักหน่วยกับหลักร้อยนะคะเลขสามตัวบนนะคะ แต่ว่าหลักสิบไม่เจอสักตัวเลยนะคะไม่เจอสักงวดเลยนะคะก็ลองดูนะคะถ้าเรา ถ้าเราเชื่อในสถิติที่เคยเกิดขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก งวดที่ผ่านมาเราก็เล่นที่เลขหกหลักสิบเบาๆนะคะหรือบางทีก็ไม่แน่นะคะหกอาจจะเป็นหลักสิบในงวดแรกในรอบแปดปีก็ได้ไม่มีใครทราบนะคะแต่ถ้าเรา ยังไม่ไว้ใจสถิติหรือว่าเราเชื่อใจสถิติอยู่นะคะที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราอาจจะเอาสองมานะคะเราอาจจะเล่นสองแทนหกก็ได้นะคะเพราะสองกับหกนั้นมันชนเท่ากันนะคะความน่าจะเป็นมันก็เท่าเท่ากันสำหรับสองกับหกนะคะเลขสองถ้าตามสถิติแล้วนะคะตามสถิติเลขที่ออกวันพุธ ย้อนหลังนะคะตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามา เลขสองจะอยู่ในหลัก สิบบนมากที่สุดนะคะเลขสองอยู่ในหลักสิบบนมากที่สุดรองลงมาคือศูนย์นะคะและก็หนึ่ง สอง ศูนย์และหนึ่งคืออยู่ในหลักสิบบน มากกว่าตัวอื่นนะคะตามสถิตินะคะสำหรับ หลักหน่วยก็คือแปด แปดกับสาม แปดกับสามกับเก้าสำหรับเลขบนนะคะที่อยู่ในหลักหน่วยเราก็ลองดูนะคะว่า มันจะเป็นไปได้ไหมสำหรับสูตรของเรานะคะสำหรับสูตรของเราสี่สูตรนี้นะคะสูตรเดิมที่เดินดีก็จะให้ดูว่าสูตรนี้นะจริงๆแล้วมันเดินมาตั้งยี่สิบเจ็ดงวดแล้วนะคะมันเดินมาตั้งยี่สิบเจ็ดงวดแล้วลองดูค่ะว่ามัน แต่ว่างวดนี้ คือมัน ช่วงเนี้ยมันยังไม่ยังไม่ได้ หลุดนะคะแต่ก่อนหน้านั้นมันก็เคยหลุดบ้างนะคะหลุดบ้างแต่มันก็กลับเข้ามาได้อีกนะคะดิฉันคำนวณย้อนไปตั้งแต่ เดือนมิถุนายนหกสองนะคะก็เข้ามาดียี่สิบเจ็ดงวดนะคะจากสามสิบสอง สามสิบสามงวดมันเข้ายี่สิบเจ็ดงวดก็ถือว่าสถิติใช้ได้พอสมควรนะคะแล้วมันมาหลุดในงวดนี้ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามหลุดไปงวดหนึ่งแล้วมันก็กลับมาใหม่อีก ถ้า งวดวันที่สิบหก ธันวาเนี่ยมันกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการที่ดีนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะแล้วก็สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะคะสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดหนึ่ง สอง เก้า งวดนะคะถ้ามันเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่สิบแล้วส่วนสูตรนี้ก็เข้าดีนะคะมันก็ถือว่าเดินดีอยู่พอสมควรนะคะถ้าเราเดิน ดูถอยหลังย้อนกลับไปอีกมันไม่ใช่เพียงแค่ มันไม่ใช่เพียงแค่นี้นะคะมันอาจจะหลุดในงวดนี้ แต่ก่อนหน้านั้นดิฉันก็คำนวณย้อนกลับไปถึงพศ หกสองเหมือนกันนะคะย้อนไปถึงหกสองมันก็เข้า ดีนะคะมันก็อาจจะมีหลุดในช่วงบางช่วงแรกๆบางบางงวดนะคะหลุดแล้วมันกลับเข้ามาได้อีกนะคะอันนี้กลับมาอย่างต่อเนื่องยังไม่หลุดนะคะสำหรับงวดสุดนี้นะคะยังไม่หลุดก็เดินดีสม่ำเสมอนะคะเราก็มาลองลุ้นกันว่าสี่สูตรเนี้ยสูตรไหนจะอยู่สูตรไหนจะไปนะคะ แล้วถ้าตัวที่อยู่มันคือตัวไหนนะคะตัวที่อยู่มันคือตัวไหนมันจะเป็นตัวที่เด่นที่ชนกันมากที่สุดหรือไม่นะคะหกกับสองถ้าใครชอบหกก็เล่นหกได้ถ้าใครไม่ชอบหกก็ เล่นสองแทนนะคะหรือถ้าไม่ชอบสองไม่ชอบหกก็ลองพิจารณาตัวที่เหลือห้าตัวนี้ก็ได้นะคะเพราะศูนย์เนี่ยสถิติของศูนย์ในวันพุธก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะคะวันพุธเนี่ยศูนย์อยู่ในหลักสิบก็รองจากสองนะคะส่วนเลขแปดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะลงไปที่ หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยของ ของของสามตัวบนนะคะเด็กหลักหน่วยแต่ว่ามีโอกาสมาในหลักสิบได้ไหมก็ได้นะคะมันรองมาจากเลขสองกับเลขศูนย์นะคะสำหรับเลขแปดนะคะก็ให้เพื่อนๆใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะอย่าเพิ่งบ่นว่ามันหลายตัวอย่าเพิ่งบ่นว่ามันหลายตัวของให้เพื่อนๆเลือก เลือกให้เลือกได้ว่าตัวเองชอบตัวไหนแล้วก็ลองเอาไปตัดดูกับของท่านอื่นๆของหรือว่าของตัวเองมีเลขเด่นอยู่แล้วนะคะหรือว่าท่านอื่นมีเลขที่เด่นเข้ามาลองเอาไปเทียบกันว่าตัวไหนที่มันชน ความน่าจะเป็นมันเป็นตัวไหนมากที่สุดถ้าเราเล่นตามความน่าจะเป็นเล่นเล่นตามสถิติ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะคะถ้าพลาดพลาดที่ดวงของเรามากกว่านะคะก็หวังว่า หกกับสอง จะมาตัวใดตัวหนึ่งในหลักสิบบนงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามและหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะ